บ้านมือสองย้อมแมวจริงป่าว
ย้อมแมวเลยเหรอ ย้อมแมวนี่ออกแนวหลอกเนาะถูกป่ะจริงๆจะใช้คำว่าย้อมแมวก็คงไม่ได้แต่จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่ทำอ่ะเขาทำขนาดไหนจริงๆคงไม่ได้มีใครอยากย้อมแมวหรอกเรียกว่าลงทุนมากหรือลงทุนน้อยเอางี้แล้วกันถ้าใครจะซื้อบ้านมือสองลองดูว่าคอนเซ็ปต์ที่เวลาเข้าไปดูในบ้านเนี่ยเขาปรับหรือว่าเขาเปลี่ยน อะไรก็ตามที่เป็นปรับแน่นอนว่าต้นทุนมันอาจจะน้อยกว่าเช่นกระเบื้องไม่ได้เปลี่ยนเนาะเลือกในการที่จะแบบว่าโอเคลงยาแนวใหม่แต่ใช้กระเบื้องเดิมอันนี้เรียกปรับไม่ใช่เปลี่ยนอยู่ไปเรื่อยๆกระเบื้องอาจจะมีปัญหาเพราะกระเบื้องมันใช้มานานแล้วนึกออกป่ะฮะสุขภัณฑ์ใช้การปรับไม่ได้เปลี่ยนโถส้วมเงี้ยโอ้โหเขาใช้นั่งกันมา <laughs> กี่ตระกูล <laughs> วันนี้แล้วเรามาใช้ต่อถ้าไม่ได้เปลี่ยนอันนี้ก็อาจจะมีปัญหาถูกป่ะครับหลังคาใช้การปรับไม่ได้เปลี่ยนก็คืออะไรก็ตามส่วนต่อเติมที่มันดูจะรั่วเอาไปอุดเอาแค่ประมาณนึงไอ้อย่างเงี้ย แน่นอนว่าการเปลี่ยนมันดีกว่าการปรับสำหรับการทำบ้านมือสองอยู่แล้วงั้นดูง่ายๆสำหรับใครที่จะไปซื้อบ้านมือสองก็ลองดูว่าส่วนใหญ่เขาปรับหรือเขาเปลี่ยนนะถ้าทั้งหลังโดยถามไปอันนี้อันเก่าอันนี้อันเก่าอันนี้อันเก่า สุดท้ายใช้ไปอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาสูงไงแล้วตอนนั้นอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหซื้อบ้านตั้งราคาขนาดนี้ทำไมมีปัญหางั้นลองไปถามเลยดีกว่าว่าสรุปว่ามันปรับหรือว่ามันเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดอยากได้บ้านที่เปลี่ยนเกือบทั้งหมดต้อง Naphat Property เท่านั้นนะครับ